คำเตือน คลิปนี้มีเทคนิคการเล่น และคำอธิบายอย่างละเอียด ขอความกรุณาอย่ากดข้าม ดูให้จบก่อนค่อยถามจะได้ไม่ปล่อยไก่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเลื่อยเปื่อยนะครับผมอ่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับกิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปี Ragnarok Thailand นะครับ หรืออ่า Ragnarok จี จี ที นั่นเองนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าเว็บไซต์ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่สรุปกันแบบเร็วๆนิดนึงนะครับนะสำหรับคนที่ชอบความรวดเร็วนะครับผม โอเค <coughs> กิจกรรมนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับครบรอบ หนึ่ง ปีแบบก้าวกระโดดนะครับ หรือ Jumping Event นะครับ มาดูกิจกรรมที่ หนึ่ง นะครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันก็หลุดมาแล้วล่ะนะครับ ก็คือกิจกรรม <coughs> รับตัวละครฟรีนะครับ ตัวละคร High Class Level เก้าสิบเก้า Job เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะพร้อมที่จะไปเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาสสามได้ทันทีเลยนะครับ ก็คือคุณให้ให้คุณไปลงทะเบียนที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนได้นะครับ หรือคนที่ติดตามแฟนเพจ Enjoy Indy ก็สามารถไปดูรายละเอียดผมลงไว้ที่หน้าเพจของตัวเองละเอียดยิบเลยนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับผม ซึ่งกิจกรรมตัวนี้นี่นะครับ เราจะได้ตัวละคร High Class ฟรี หนึ่งตัวนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถใช้ได้กับตัวละครอาชีพพิเศษ อย่างเช่นนินจา Gunslinger เทควันโดนะครับพวกซุปโนอะไรเงี้ยนะครับ จะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็แนะนำว่าต้องเป็นสายอาชีพคลาสสามขึ้นไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเลือกดูให้ดี หนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง ตัวละครเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า หนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง ตัวละคร เพราะฉะนั้นก็ลองอเลือกอาชีพที่ตัวเองชื่นชอบนะครับนะโอเคนะครับ ทีนี้มากิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมตัวนี้ก็คือนะครับ ถ้าคุณแจกไอเทมสุดปังนะครับ ไอเทมสุดปังที่เรารู้จักก็คือกล่อง Support Box นะครับ ซึ่งก็คือกล่องนี้ครับ นี่นะครับ ถ้าเราจำได้กิจกรรมคราวที่แล้วนะครับ จะมีการกล่องเก็บเลเวล ซึ่งพอเราเลเวลหนึ่งเลเวลสิบ ยี่สิบ สามสิบ เรื่อยๆครับ จนถึง เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เราจะได้ไอเทมต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งทีเด็ดที่เพื่อนๆรอคอยกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็คือคอร์สฟ้านะครับที่เลเวล แปดสิบ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราทำ high class เก้าสิบเก้า ที่เขาแจกฟรีคุณก็จะได้คอร์สฟ้าไปเลยแน่นอนครับ ทันทีกดเอาได้เลยนะครับผมแต่ย้ำว่าต้องเป็นตัวละครที่สร้างใหม่หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ ตัวละครที่สร้างใหม่หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด และเป็น ไอ ดี เก่าหรือ ไอ ดี ใหม่ก็ได้ แต่ขอให้เป็นตัวละครที่สร้างหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับนะแต่ว่ากิจกรรมนี้มีเวลาจำกัดนะครับ เวลาจำกัด หนึ่ง เดือนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับนะทีนี้เรามาดูจุดเด็ดนะครับของไอเทม Support Box นะครับ ก็คือที่เลเวล แปดสิบ มีคอร์สฟ้านะครับนะแล้วก็ที่เลเวล หนึ่งร้อย อันนี้เด็ดมากนะครับ จะได้หมวกคลาสสิกนะครับ หรือเอาง่ายๆคือไลไลเวิร์ดฉบับปรับปรุงนะครับ หมวกไลเวิร์ดฉบับปรับปรุง เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่ามันมีข้อดียังไงนะครับนะที่เลเวล แปดสิบ หนึ่งร้อย และตามด้วยเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เราจะได้โล่ โล่โปลิงนะครับ อันนี้เป็นโล่พิเศษที่มีคุณสมบัติที่โคตรดีครับ และสุดท้ายก็คือแหวนในตำนานครับ ที่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ย้ำว่ากิจกรรมนี้มีระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือน เพราะฉะนั้นคุณต้องเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ให้ทันภายใน หนึ่ง เดือนถึงจะได้แหวนนะ โอเค ทีนี้มาดูคุณสมบัติของหมวกไลเวิร์ดกันนะครับ คุณสมบัติของหมวกไลเวิร์ดเนี่ยนะครับ เบื้องต้นนะครับอ่าเมื่อคุณเลเวลร้อยคุณก็สามารถกดเอาไปใช้งานนะครับ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นได้ นั่นหมายความว่าไม่สามารถเทรดกันได้ แต่นะครับสามารถเก็บใส่คลังได้ นั่นหมายความว่านะครับคุณสามารถโอนให้ตัวละครใน ไอ ดี ตัวเองอะนะครับ โดยการโยนใส่คาฟ้าแล้วก็คลังคาฟ้าแล้วก็ให้ตัวอีกตัวละครหยิบใช้งานได้นะครับนะอันนี้คือข้อดีนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะมีทุก ไอ ดี นะครับนะโอเค ทีนี้มาดูกันนะครับ เมื่อสวมใส่ เอช พี จะลดทีละสิบนะครับ ทุกๆห้าวิ อันนี้คือข้อเสียนะครับนะเมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage สองเปอร์เซ็นต์ จะถูกเปลี่ยนเป็น เอช พี ก็คือดูดเลือดนะครับ แต่จุดเด็ดนะครับ คือจุดนี้นะครับ เมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะครับ ปกติแล้วหมวกไลเวิร์ดมันจะดูดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้ดูดถึง สี่เปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อใช้เวทโจมตีนะครับ มีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ฟื้นฟูเลือด สามร้อย point สี่ครั้งทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ เอาง่ายคือเลือดเด้งทีละสามร้อยนั่นแหละนะครับ และก็ถ้าเป็นเวทมนต์นะครับ มีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ฟื้นฟู เอส พี เจ็ดสิบ อ่า point ทุกๆสี่ อ่า สี่ครั้งทุกๆหนึ่งวินะครับ เอาง่ายๆคือสายเวทนะครับ ยิ้มออกเลยครับ เพราะว่าไลเวิร์ดงวดนี้สายเวทก็ดูด ทั้งเลือดดูดทั้ง mana ได้ครับ นะ เรียกได้ว่าเด็ดจริงนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวดูต่อนะครับ ทีนี้ ตัวต่อไปคือโล่โปลิงครับ ตัวโล่โปลิงเนี่ยนะครับ ทุกๆการอัปเกรดสามขั้นลด damage ที่ได้รับจากศัตรูทุกขนาดลง สองเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคืออัปเกรด ถ้าสมมติว่าเราตีบวกสามป้องกันเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญโล่มีรูนะครับนะ ถ้าบวกเจ็ดนะครับ คุณก็จะได้ Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ Max เอส พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มอีก และก็ถ้าบวกเก้าบวก เอส พี ดี ไปเลยหนึ่งหน่วยนะครับ ซึ่ง โล่ที่บวก เอส พี ดี นี้นะครับ ก็ถือได้ว่ามีประโยชน์มากๆครับสำหรับสายที่ปกติแล้วเราใส่โล่ เอส พี ดี จะลดครับ แต่งวดนี้เราใส่โล่แล้ว เอส พี ดี เพิ่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนที่ลดก็ยังลดอยู่นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจ นะครับ ผมถ้าบวกขึ้น สิบสอง คือสะท้อน damage ได้ นะครับ สะท้อน damage การโจมตีระยะใกล้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อโจมตีทางเวทมนต์มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้อย point สี่ครั้งทุกๆหนึ่งวิ เรียกได้ว่าเป็นโล่ที่ ทั้ง support ทั้ง ป้องกันทั้งเพิ่มเลือด เรียกได้ว่าดีโคตรๆเลยครับ แต่ โล่ตัวนี้นะครับ จะได้มาตอนเราเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเวลให้ถึงนะครับ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับ นะ และตัวสุดท้ายเด็ดสุดนะครับ ก็คือแหวน นะครับ ตัวนี้จะ แหวนครบรอบหนึ่งปีนะครับ จะได้ตอนเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ คุณสมบัติ All Status สอง เอ ที เค ยี่สิบห้า เอ็ม เอ ที เค ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าแหวนตัวนี้จะ combo กับเทม รองเท้าเทมนั่นเองนะครับ ถ้ารองเท้าเทมบวกเก้า อ่า และ อ่า หากผู้เล่น STR หรือ Strength พื้นฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ จะบวก เอ ที เค แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีทุกขนาดอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าข้อดีเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นเทม เอ จี นะครับ เอ จี หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นจะได้ เอส พี ดี สี่ หน่วย ย้ำว่า สี่ หน่วยนะครับ บอกใน ในตรงนี้เขาเขียนว่า สี่ หน่วย นะครับ แต่จริงๆแล้ว ผมว่าน่าจะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ซึ่งเขาอาจจะเขียนผิดหรืออะไร ก็ไม่มั่นใจนะครับ ผมว่าน่าจะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สี่ หน่วยนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันข้ามมาตรงนี้นะครับ โอเค crit rate บวก สิบห้า โอ้ ตัวนี้ดีมากนะครับ บวก crit rate ถึง สิบห้า นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น Temp Vit นะครับ ก็จะถ้ามีเลือดร้อยยี่นะครับ Max เอช พี บวก แปดเปอร์เซ็นต์ ลด delay หลังการใช้ skill ลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เยี่ยมไปเลยนะครับ และเมื่อถ้าเป็น Temp INT นะครับ ก็จะถ้า INT ร้อยยี่ เอ็ม เอ ที เค แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความเสียหายจากการโจมตีทุกธาตุลง แปดเปอร์เซ็นต์ Temp DEX นะครับ ถ้ามี DEX ร้อยยี่ จะได้ เอ ที เค แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage จากการโจมตีระยะไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ Temp LUK นะครับ จะได้ LUK พื้นฐาน ถ้า LUK พื้นฐาน ร้อยยี่สิบ ขึ้น จะได้ cri damage สิบเปอร์เซ็นต์ และ เอ เอส พี ดี หนึ่ง เรียกได้ว่า นะครับ สาย ที่ต้องการความโหดนะครับ นะ ก็สามารถที่จะนะครับ ใส่แหวนตัวนี้ได้ แต่ต้อง ร้อยเจ็ดสิบห้า เท่านั้นนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ แอบบอกไว้ก่อนว่า นะครับ มัน combo กับรองเท้า Temp เพราะฉะนั้นนะครับ แหวนวงนี้ใส่สองวงมีค่าเท่าวงเดียวนะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับ เผื่อใครที่แบบ เอ๊ะ ถ้าใส่สองวงน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่จริงๆแล้ว มัน combo กันแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ อ่า combo กับรองเท้า Temp แค่หนึ่งเท่านั้น แต่คุณสมบัติ All Status กับ เอ ที เค ยี่สิบห้า อันนี้ก็ยังแสดงผล ถ้าใส่สองวงก็แสดงผลเป็น อ่า เท่ากับสองวงนะครับนะ แต่ว่าส่วนที่เป็น combo นี้ก็ต้องพิจารณาอย่างที่บอกไปนะครับผม โอเค ทีนี้มาดู Jumping Box นะครับ ตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ถ้าเราเก็บเลเวลถึง ร้อยยี่สิบ นะครับ คุณจะได้ ใบการันตีตีบวกเจ็ด หนึ่งใบนะครับ เป็นบวกอาวุธ หนึ่งใบ บวกชุดเกราะอีกหนึ่งใบนะครับ นะสำหรับสายตีบวกนะครับ บอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้นะครับผม แล้วก็มี World เอ่อ Moving Ticket นะครับ อันนี้คือใบวาร์ปไปที่ map ต่างๆในแผนที่ได้เลยครับ ก็คือเราเปิดแผนที่มาแล้วก็สามารถวาร์ปได้ทันทีนะครับ แจก สามสิบ ใบนะครับ แล้วก็มี Field Manual หนึ่งร้อย อ่า แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คูณ หนึ่งร้อย นะครับ ห้า ใบนะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นอะไรเนี่ย เป็นขนมจีบอีก สิบ แล้วก็ เป็น สัตว์ขี่ เจ็ด วันนะครับ กิจกรรมถ้าคุณได้ร้อยเวลร้อยยี่สิบ นะครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับ ตัวนี้เป็นแข่งขันเก็บเลเวลนะครับ เวลร้อยเจ็ดสิบห้า สิบ อันดับ นะครับ สูงสุดนะครับ คุณก็จะได้ไอเทมเป็นแหวน แล้วก็ปีก สองสีนะครับ การันตีตีบวกเก้าอย่างละใบนะครับ บวกอาวุธแล้วก็เครื่องป้องกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะ แข่งขัน ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับ เขียนไว้ชัดเจนว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นก็แข่งกันนิดนึงนะครับ คลาสพิเศษไม่นับนะครับ อ่า อ่า จะไม่นับนะครับ พวกรีเบลคางเงโรโอโบโรซุปโนนะครับเบบี้เทควันโดนะครับ ก็จะไม่สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ นะครับ และก็กิจกรรมที่สอง ขอบคุณที่ยังรักกัน นะครับ กิจกรรมนี้ นะครับ กิจกรรมนี้ก็คือจะแจกนี่เลยครับ การ์ด นะครับ การ์ดตัวนี้ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่ เอ่อ เข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้คือ นะครับ ผู้เล่นที่มีประวัติออนไลน์วันที่ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม จึงจะมีสิทธิ์ได้รับไอเทมชิ้นนี้นะครับ ก็คือคนที่เล่นประจำอยู่นั่นแหละนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ อ่า ผู้เล่นจะต้องสร้าง ไอ ดี ก่อนวันที่ หก พฤษภานะครับ ไอเทมจะถูกจัดส่งในช่องจดหมาย นะครับ โอเค ทีนี้สิ่งที่ได้คือนี่เลยครับ การ์ดพิเศษ นะครับ จะเป็น All Status หนึ่ง นะครับ แล้วก็บวก เอ ที เค สิบห้า เอ็ม เอ ที เค สิบห้า นะครับ ใส่ในเครื่องประดับ นะครับ ตัวนี้การ์ดนะครับ ตัวการ์ดไม่สามารถเทรด ให้ผู้เล่นได้ นะครับ ไม่สามารถเทรดให้ผู้เล่นได้ นะครับ ให้ผู้เล่น ไอ ดี อื่นไม่ได้ อันนี้คุณรุตนะครับ ที่ในการคุยร่างฟอนต์แอบบอกไว้นะครับ ว่าเทรดไม่ได้ แต่นะครับ แค่แอบแง้มๆไว้นิดนึงนะครับ ซึ่ง นะครับ เท่าที่ผมได้ข้อมูลมา ไม่ใช่ได้ข้อมูลมา เท่าที่ผมสันนิษฐานคือ แน่นอนครับ เราเทรดการ์ดไม่ได้ แต่ถ้าคุณเอาการ์ดไปยัดใส่ไอเทม คุณเทรดไอเทมได้ นั่นหมายความว่า นะครับ สามารถที่จะ ยัดใส่พวก เครื่องประดับที่คุณชอบ แล้วก็เทรดให้อีก ไอ ดี หนึ่งก็ใช้งานได้เช่นกัน อันนี้เป็นกลเม็ดเคล็ดลับแอบบอกเอาไว้ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น costume นะครับ costume ใบคาบนะครับ นะใบชาเขียว ตัวนี้เป็น costume ซึ่งจะมีระยะเวลา option อยู่ถึงวันที่ยี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับนะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เอ้ย สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งคุณสมบัติคือ อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ drop เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับนะ เอ่อ และก็ที่สำคัญคือได้ผลของ skill วิ่งเร็วนะครับ ก็คือวิ่งเร็วตลอด เหมือนใส่หมวกปิโก้นะครับ อันนี้ดีมาก นะครับผม โอเคนะครับ แจกสำหรับคนที่ไม่ได้คนที่เข้าเกมตลอดนะครับ ก็จะได้ไอเทมพวกนี้ แต่คนที่ไม่ได้เข้าเกม นะครับ ก็จะมีไอเทมแจกเช่นกันนะครับ คนที่ไม่ได้เข้าเกมตั้งแต่ สิบ กุมภาถึง ยี่สิบหก พฤษภานะครับ ก็จะมี พรีเมียมสิบวันนะครับ คูณ เอ็ก พี หนึ่งร้อยสิบชิ้น อ่าแล้วก็ยาเลดิกนะครับยา อี เอ็ก พี สามขวดนะครับ mana potion อีกสิบขวดนะครับแล้วก็ Small Life Potion อีกสิบขวดนะครับเรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเกมนานเช่นกันนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็ สำหรับ แล้วก็กิจกรรมที่สี่นะครับ กิจกรรม Lucky ปีวัวนะครับตัวนี้ เป็นกิจกรรมตอบคำถามนะครับซึ่ง จะสามารถที่เข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เมืองมอลล็อกได้นะครับ นะเข้าไปแล้วก็ไปตอบคำถามจะมีทั้งหมดสิบคำถาม หากถูกเก้าคำถามขึ้นไปนะครับคุณก็จะได้หมวกตัวนี้ไป ใช้งานนะครับซึ่งหมวกตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่ดีโคตรๆเลยครับคือได้ เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Fix Cat นะครับ Fix อ่า Fix Cat ลดลง ศูนย์จุดสาม และ Crit Rate เพิ่มสิบนะครับและก็วิ่งเร็วตลอดระยะเวลากิจกรรม นะครับ อ่าอันนี้เป็น costume นะครับย้ำว่าเป็น costume นะครับแล้วก็เป็น option ต่างๆก็มีระยะเวลาในช่วงเวลากิจกรรมวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ นะเรียกได้ว่าแจก เด็ดๆทั้งนั้นนะครับส่วนใครที่ตอบคำถามผิด ก็สามารถตอบได้ใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะถูกนั่นเองนะครับ นะแล้วกิจกรรมที่เพื่อนๆรอคอยนะครับคือนี่เลยครับกิจกรรม Re Status Re Skill ฟรี นะครับหนึ่งครั้งนะครับย้ำว่าหนึ่งครั้งต่อหนึ่งตัวละคร นั่นหมายความว่าในหนึ่ง ไอ ดี คุณมีกี่ตัวละครคุณก็ไปรีได้ นะครับก็คือคุณต้องทำน้ำหนักให้เป็นศูนย์นะครับถอดรถเข็นแล้วก็สัตว์ขี่ออกนะครับ นะก็จะสามารถรี status ได้นะครับย้ำว่ารีได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งตัวละคร นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่า ตรงนี้เนี่ยถ้าผมมีตัวละคร ประมาณยี่สิบตัวผมก็จะรีไว้ทุกตัวเลยครับนะ ทำให้เราแบบนึกอยากจะเล่นไอ ตัวละครสายไหน แนว skill ยังไงนะครับเราค่อยไปปรับแล้วก็อัพให้ถูกต้องตามที่เราต้องการนะครับก็คือศึกษาข้อมูลได้ นั่นเองนะครับคิดให้ดีก่อนที่จะอัพนะครับหนึ่งตัวละคร reset ได้ reset status และ skill หนึ่งครั้งนะครับนะซึ่งอันนี้ผมเล็งไว้แล้วว่า ผมจะไปรี status ทุกตัวละครไว้ <laughs> นะครับกิจกรรมนี้ย้ำว่ากิจกรรมนี้มีระยะเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับย้ำว่าหนึ่งสัปดาห์เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากเปิดเซิร์ฟวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับก็สามารถรีบไปรีได้เลยครับจะถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ตอน หกโมงเช้ามีระยะเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็อย่าช้านะครับผม อ่ะโอเคทีนี้กิจกรรมสุดท้ายเรียกได้ว่า ถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับนั่นก็คือกิจกรรม Level Up นะครับ อ่าเดี๋ยวผมรีนิดนึงรู้สึกว่าภาพมีปัญหา โอเคนะครับนี่เลยครับกิจกรรม Up Level Boost Level นั่นเองครับตัวนี้นะครับจะเป็นการคูณ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ รอบที่หนึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวรอบอ่า อ่ะนะครับรอบที่หนึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับถึงวันพฤหัสนะครับส่วนวันศุกร์ถึงวันจันทร์นะครับเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เราก็จะได้คูณ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งคูณเยอะมาก นะครับและ คูณ drop rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ drop rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับนะอันนี้คือช่วงเวลานะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ระยะเวลากิจกรรม เราถ้าเกิดเราตายนะครับจะสูญเสีย อี เอ็กซ์ พี ประสบการณ์แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปกตินะครับ ก็คือประมาณ สองจุดห้า นั่นเองนะครับนะเรียกได้ว่าถึงตายก็เปอร์ลดน้อยนั่นเองนะครับถือว่าดี และที่สำคัญเลยคือนี่ครับ กิจกรรม Monster Spotlight นะครับซึ่งตรงนี้เขายังไม่ได้บอกว่ามี monster ประเภทไหนแต่เรารู้อยู่แล้วล่ะ นะครับพิชิตขอบฟ้าตามล่ามอนกึ่งมนุษย์นะครับนั่นหมายความว่า monster กึ่งมนุษย์เนี่ยนะครับ จะคูณ อี เอ็กซ์ พี ด้วยเช่นกันครับ เพราะฉะนั้น มันจะซ้อนทับกับกิจกรรมคูณ อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้ทำให้เรา เลเวลขึ้นได้ง่ายมากสำหรับคนที่จะทำกิจกรรม นะครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเรียกได้ว่ายิ้มหวานแน่นอนและ นะครับจากที่คาดเดาเอาไว้ มีโอกาสที่ แลบห้าจะเข้านะครับย้ำว่ามีโอกาสที่ แลบห้า จะเข้าด้วยเพราะฉะนั้นก็ เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะครับสำหรับ แลบห้านะครับผมแนะนำว่า แลบห้าเนี่ยไปกันเป็นปาร์ตี้ดีกว่าไปโซโล่ครับ ถ้าคุณไม่เทพอย่าง เดอะทอย นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ <laughs> คุณก็เตรียมปาร์ตี้ให้ดีนะครับนะอันนี้แค่คาดการณ์นะครับยังต้องรอดูประกาศอีกทีนึงแต่มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่า แลบห้าจะเข้านะครับ ก็ นี่คือกิจกรรมนะครับครบรอบหนึ่งปีและ ยังมีกิจกรรมยังมีการแจกอีกนิดนึงนะครับซึ่งยังไม่ได้เขียนไว้ในนี้นะครับก็คือ จะแจกช่อง เพิ่มช่องตัวละครอีกสามช่องนะครับ จะแจกช่องตัวละครเพิ่มอีกสามช่องเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะถ้าเกิดเอ้ยช่องเต็มแล้วทำไงดีนะครับทีมงานใจดีแจกเพิ่มอีกสามช่อง นะครับอันนี้ ถ้าใครได้ดูในคุยกันล่างพอน่าจะทราบนะครับนะ โอเคนะครับพยายามจะไม่ยาวสุดท้ายก็ยาวอยู่ดี <laughs> โอเคนะครับถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง Enjoy Indy ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับแล้วก็ อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจนะครับนะอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ ผมจะแชร์ข้อมูลเอาไว้ที่แฟนเพจเป็นหลักนะครับนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ก็ ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม